พี่ภูมิไปโรงเรียนละ <coughs> ภูมิไปโรงเรียนแล้วเหลือสองหนุ่ม แล้วมื้อนี้แม่ปูว่าสิให้อัน เฮียปั๊บไปโรงเรียนค่ะเพราะว่าตาแกดีขึ้นละ บ่แดงหลายปานใดละแล้วก็ขี้ตาบ่หลายละ ก็สิเหลือแต่พี่เพชรพี่เพชรก็สิ ตามแม่ปูไปสอบมื้อสุดท้ายคือเก่า ปล่อยให้นางนอนก่อนค่ะเพราะว่าแม่มีเวลาอีกโดนอยู่ ฮ้อนไปบ่นี่ เฮ็ดของให้เฮียก่อน เพราะเฮียปั๊บถ้าถึงเวลาแล้วแกก็ จะกินทันทีเลย ไม่มีรอช้า ไปปั๊บเสร็จแล้วลูก ปั๊บเอ้ย เสร็จแล้วไปกินไป ไปกินเลยไหม เออก็ไปสิ ร้อนไปวะ ไม่ร้อนหรอกพอดีละ เอาไปเก็บรถนะมันขวางแม่ไปไม่ได้เห็นไหมปั๊บเอาแทรกเตอร์มาขวางแม่ไปไม่ได้เลย เออเอาออกไปเก็บลูก เออเอาออกไปเออ ให้แม่นั่งตรงนี้เหรอ ปั๊บไปนั่งที่ของตัวเองแล้วไป เอาที่ใส่คอไหม เออได้ยังไงล่ะครับสิ เออบอกหลายครั้งแล้วให้ครับ ปล่อยให้พี่เพชรเขานอนไปก่อนลูก อย่าเพิ่งไปปลุกเขา นางเหนื่อยเมื่อวานนี้ก็นอนกลับมาถึงบ้านก็นอน ไข้ขึ้นอีกเลย โอ้ย เพชรนอนเมื่อคืนนี่กะเมื่อวานนี่กลับมาก็นอน แม่ได้ปลุกกินนั่นโกโก้ร้อน ก่อนนอนได้แก้วนึงอะค่ะพอนางบ่กินข้าว เพื่อจะแม่ให้กินขนมปังไปคำหนึ่งเพื่อที่จะได้กินยา มันก็ นอนบ่ทันได้ตื่นมันเพลียคือจั่งใดบุนี่ เหลือมันเหลือลูกอยู่ ชิ้นเดียว <laughs> ส่งปุ๊บปั๊บแล้วแล้วแม่ปูก็สิ คันทันเวลาก็สิซักผ้าสักแป๊บหนึ่งเพราะว่า ไปสอบ ก็ช่วงบ่ายก็สิเที่ยงๆกว่าๆก็ออกไปอาจจะแวะไปออกกินข้าวไปกินข้าวกับยายหน่อย ในเมือง ดูตามสถานการณ์กันค่ะ <coughs> มื้อนี้ สอบนี่ก็จะเป็น สอบเขียน เขียนล้วนๆคิดว่า สอบเขียนข้อความหรือเขียนจดหมายจั่งซี้ค่ะเขาก็จะโจทย์เรามาว่าให้เราเขียนจดหมายสมัครงาน ขึ้นมาฉบับหนึ่งหรือว่า เขียนจดหมายหาหมู่ ขึ้นมาฉบับหนึ่ง บรรยายว่าเธออยู่สวีเดนณตอนนี้มันเป็นจั่งใดหรือว่าบรรยายถึงว่าเธอไปพักร้อนหม้องใดจั่งซี้น่ะ แล้วก็ จุดสำคัญของการเขียนจดหมายของหรือว่าการเขียนประโยค ของคิดว่าน่าจะคือกันล่ะค่ะภาษาอังกฤษกับภาษาสวีเดนก็คือเริ่มต้นด้วยตัวอักษรตัวใหญ่ จบ ด้วยจุด แล้วก็ชื่อเมืองชื่อจังหวัดชื่อประเทศหรือชื่อคนต้องเป็นตัวใหญ่ ตัวอักษรใหญ่ตัวแรก แล้วก็เขาจะเบิ่งการ เริ่มต้นของจดหมายเนื้อหาใจความของจดหมายแล้วก็การจบว่าเราเป็นจั่งใดใช้คำถูกบ่ใช้ grammar ถูกบ่จั่งซี้นะซึ่ง มันโดนแล้วนะคะแม่ปูเพราะแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ปูบ่ได้ไปเรียนโรงเรียนนะบ่เคยเข้าไปเรียนโรงเรียนคือพวกแม่ใหญ่น้อยหรือหมู่หลายๆคนที่เขา ไปเรียนมา อันนี้ที่แม่ปูไปเรียนอยู่ตรง เฮิกโบที่เรียนอยู่ตอนนี้น่ะคือว่า ไปเรียนเพิ่มเติมซื่อๆค่ะ บ่ได้ผ่านโรงเรียนบ่ได้ผ่านชั้น ที่ไปสอบชั้นน่ะที่ไปสอบวัดระดับนี่ก็คือ ส่วนมากคนที่จะเขาเรียนมาแล้วนะคะเหมือนที่ว่าเราเข้าไปเรียนแล้วจั่งซี้นะม.3จั่งซี้นะม.3ม.6จั่งซี้นะเราเข้าไปเรียนปุ๊บแล้วเราก็สอบประจำภาค สอบจบจั่งซี้นะอันนี้แม่ปูบ่เคยเลยบ่เคยสอบนะบ่เคยไป เข้าโรงเรียนอยู่นี่เลย แต่ว่าขอเราสามารถเทียบได้ขอสอบเทียบได้ สอบเทียบว่า ระดับเราอยู่ ระดับใดเราผ่านระดับใดแค่นั้นเอง ก็รอลุ้นกันค่ะ เมื่อวานผ่านไปก็โดยดี คิดว่าบ่น่ามีปัญหาอิหยัง ก็รอเบิ่งอีกมื้อหนึ่งการเขียน ปัญหาของแม่ปูก็คือว่า นั่นล่ะ อดีต ปัจจุบัน อนาคตน่ะมันบ่ <coughs> ถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะจำได้ง่ายกว่าภาษาสวีเดน เพราะว่าภาษาสวีเดนมัน คำมันแยกออกไปหลาย จำยาก คนสวีเดนแท้ๆ อยู่บางเทื่อยังใช้ผิดอยู่ค่ะ คือคนเฮาล่ะ คือคนไทยเฮาล่ะค่ะ คนไทยแท้ๆ ภาษาไทยแท้ๆ บางเทื่อเฮาก็ยังใช้ผิด จำผิดอยู่ <laughs> แม่ปูกินข้าวเช้าจักแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ กินแล้วแล้วค่อยสิปลุกเพชรซี่